สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว DX RV ROBO หุ่นยนต์ตัวที่ 1 จากขบวนการ Carranger อ้าวรถเหมือนกันเลยพวกเดียวกันนี่นะโอ้โหเอาล่ะก่อนไปดูการรีวิวหุ่นยนต์ Carranger อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe พี่ดูแมนเขาก่อนนะครับและถ้าใครชอบ super sentai แบบรถแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยเอาล่ะไปดูการรีวิวกันเลย เสื้อสวยๆ ลายการ์ตูนดัง ลิขสิทธิ์แท้ เพียงกรอกโค้ดที่เห็นบนหน้าจอ ก็รับส่วนลดไปเลย 5% จากราคาปกติ อย่ารอช้ารีบสั่งกันเลย คลิกลิงก์ในคอมเมนต์แรก หรือคำอธิบายใต้คลิปเลยครับ อันนี้เป็นของมือสองนะครับไม่ใช่งานกล่องจึงไม่มีกล่องมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็เนื่องด้วยจากเป็นของมือสองอาจจะมีความเก่าบ้างมีความสึกหรอเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะฮะอ่ะเรามาดูกันก่อนเลย Red Vehicle นะครับผมนี่รถของสีแดงนี่มีหมายเลขหนึ่งติดอยู่นะครับ รูปทรงนี่ปราดเปรียวมากๆเลยนะครับดูเป็นรถที่น่าจะมีความเร็วที่สูงมากเรื่องนี้พี่แมนไม่ได้ดูนะครับแต่ก็รู้มาว่าเป็นทีมพากย์ของน้าต่อยพากย์เป็น Red Racer สีแดงนี่เองซึ่งแน่นอนขบวนการเรื่องนี้มันขายความฮาความตลกและได้น้าต่อยมาพากย์นี่ยิ่งตลกมากๆน้าต่อยก็ตามมาพากย์ในโกไคเจอร์เวอร์ชันล่าสุดที่ฉายทางการ์ตูนคลับด้วยตอนนี้ลง LINE TV ด้วยนะครับ
Red Racer ยังไงเล่า ถอยไปเลย
Carranger
เฮ้ย ผิดขบวนการ
โอไคเชน
มันต้องอย่างนี้สิ I love you เข้าใจบ่ขบวนการนักซิ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับชื่อในบ้านเราตอนนั้นเนี่ยเอาเข้ามาเขาใช้ชื่อว่าขบวนการเทอร์โบ Carranger นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าชื่อเนี่ยเขาต้องการให้สอดคล้องกับของเล่นที่เขานำเข้ามาขายตอนนั้นรู้สึกเขาจะนำมาขายเป็นล็อตของฝรั่งซึ่งก็คือ Power Ranger Turbo นั่นเองนะครับต่อมาหมายเลข2นะฮะนี่ Blue Vehicle นะครับ อันนี้เป็นรถใหญ่เลยนะครับออกแนวพวกรถจี๊ปป่ะนะฮะนี่มีไฟอย่างนี้ด้วยนะอ๋อนี่มีกระบะให้นั่งซ้อนท้ายได้นะครับ Power Vehicle นะครับผมฟ้าบอะไร CR 1000นะครับใน CR 800นะครับนี่ด้านหน้าครับตรงนี้จะเห็นว่าบางทีมันขยับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกลไกในการรวมร่างนั่นเองนะครับไฟหน้าครับฟ้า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  Power to Vehicle นะครับ ต่อมาหมายเลข3ฮะอันนี้สีเขียวครับนี่อันนี้เหมือนรถเขาเรียกว่าอะไร SUV เหรอนะฮะ ฟ้า ไม่มีอะไรมากนะครับสองคันสองอันนี้คล้ายกันมีความคล้ายกันนะครับแต่ว่า รูปร่างประตูอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงต่างกันนิดเดียวจริงๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนเดียวก็คือส่วนขาแบบเดียวกันเลยนะครับนี่ฮะเบอร์4กับเบอร์3นะครับผม ต่อมาเบอร์5ครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีเบอร์5ติดอยู่ <laughs> หลุดไปแล้วจริงๆเบอร์5มันต้องติดตรงนี้นะครับนั่นแหละคือความสึกหรอของเล่นมือ2นะครับฝาสติกเกอร์ก็หลุดไปหลายส่วนอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อันนี้ก็มีน้ำหนักใช้ได้เพราะมีส่วนผสมของโลหะอยู่นะครับหลายๆส่วนเลยคันนี้จะหนักสุดนะฮะแต่ว่าก็ไม่เท่ากิงไกโอต่อมาเดี๋ยวมารวมร่างกันเลยดีกว่านะครับจุดเด่นของการรวมร่างหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะคือเวลาเขารวมร่างเนี่ยล้อเนี่ยมันประสานกันหมดทำให้วิ่งได้งงไหมงงแน่เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับขั้นแรกเรามาดูที่ตัวคันสีฟ้าก่อนนะครับสีฟ้าตรงนี้นะฮะดึงออกมาพาม พามแบบนี้นะฮะและอันนี้ก็ปัดขึ้นอันนี้ก็ปัดขึ้น และตรงนี้นะฮะนี่งัดออกมา งัดออกมานี่ไอ้เหล็กๆอย่างเงี้ยคุ้นๆไหมของเล่นเซนไตสมัยก่อนตัวเชื่อมมันจะเป็นแบบเนี้ยนะฮะพี่แมนชอบนะ อ่ะอันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับสีน้ำเงินนะครับไปนอนรอก่อนนะลูกนะ ต่อมา2คันนี้ฮะนี่ง่ายมากเลยนะครับปัดขึ้นปัดตัวขึ้นปั๊บนี่อันนี้ก็ปัดหน้าขึ้นปั๊บนี่แบบนี้นะครับ ปัดตัวขึ้นปั๊บ ปัดหน้าขึ้นปั๊บ โอเคเหมือนกันทุกประการเลยนะครับต่อมาครับหันหน้ารถเข้าไปหาสีฟ้าแบบนี้นี่นะฮะ แล้วเขาจะเชื่อมได้ทั้งที่ เนี่ยมันจะประสานกันพอดีเลยนะครับเนี่ยมันจะเชื่อมกันเนี่ยเห็นไหมช่องต่อตรงนี้เข้ากับข้อนี้ ดึงข้างนี้ ดึง นี่นะครับ ฮะ ได้อันนี้แล้วต่อมาฮะแขนซึ่งก็คือสีขาวอันนี้ แยกส่วนปั๊มแบบนี้นะฮะแล้วก็ควักหมัดออกมาเอาออกมาพิสูจน์นี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ ต่อมาก็ควักออกมา เช่นเดียวกัน แบบนี้ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับเอามาละเป็นรถโดนผ่ากลางนะฮะ <laughs> แล่นมาแล้วแยกฟึ่ง ต่อมาดูตรงนี้ชิ้นส่วนนี้นะฮะตรงประตูรถดึงออกมา แล้วก็เลื่อนขึ้นมาปิดข้างบนนี้ นี่นะฮะจะล็อกดังแก๊กเช่นเดียวกันกับฝั่งนี้ แล้วเลื่อนนี่เลื่อนถ้ามันจะมีเหล็กอยู่นี่เห็นไหมครับนี่นะฮะ ปะแบบนี้นะครับโอเค พร้อมเสียบวุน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  นี่ตัวล็อกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เข้ากับตรงนี้วุน นี่นะฮะตอนนี้ก็ยังนะยังวิ่งได้อยู่ ต่อมาครับเปิดท้ายกระบะนะฮะตรงนี้เปิดออกมา พับไปด้านล่างอย่างนี้ ต่อมาถึงพระเอกของเราแล้วสีแดงวุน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  ว้าวเข้าไปข้างในนี้เลยและนี้เห็นไหมมันจะดันได้ไหมนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมจะดันเข้าไปได้นะฮะ มาแล้วพระเอกแหวน นี่อันนี้คือติดแล้ว นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับแหวน แล้วพระเอกก็ดึงเบรกไหมถ้าจำไม่ผิดเพื่อให้รถมันตั้งขึ้น จากนั้นมาดูตรงหัวเขานะครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ นี่เราเอาแค่ตรงนี้ออกมานี่แล้วจะมีหัวซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ด้านนี้ลงไปข้างล่าง ฟ้าหักลงมาตรงนี้มันจะ ล็อกเบาๆนี่ประมาณนี้ไอ้จ้าเหมือนจะเสร็จแต่มันแปลกๆไหมตรงนี้มันโล่งๆดันตรงนี้ขึ้นฮะ นี่อันนี้ดันขึ้นและอันนี้ปิดไปอย่างนี้สมบูรณ์แล้วนี่ครับผมพร้อมนี่เสร็จแล้ว DX RV ROBO หมุนตัวโชว์หน่อยครับ เหมือนเป็นจุดด่างพร้อยเลยนะมันดำมาหมดแต่มีอันนี้ขาว <laughs> ไม่ขาวติดเทานะฮะดูแบบแปลกแยกอ่ะคนอื่นเขาไอ้นี่สีนี่กันหมด แบบนี้ฮะ ให้มาดูหน้าใกล้ๆกันดีกว่านี่คือโฉมหน้าใกล้ๆนี่ มีความหล่อเหลาใช้ได้นะฮะ หน้าตาออกแนวหุ่นเซนไตสมัยก่อนอะตาขีดๆอย่างเงี้ยนะครับมาดูอาวุธเขากันดีกว่าอาวุธจะมีนี่ครับโล่ฮะ กับดาบครับนี่นะครับผมมาสวมกันเลยดีกว่า พาม อ้าวหลุดมันหลวมมากเลยโล่นะฮะ นี่แบบนี้ โอเค นะครับนี่ อ๋อ นะครับ จริงๆพี่ดูแมนก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นหุ่นตัวที่2ไม่แน่ใจว่าหุ่นตัวที่2หรือเปล่าแต่เป็นหุ่นของเนี่ยทั้ง5คนนี่แหละว่าความเจ๋งมันคืออะไรรู้ไหมมันคือหุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันแปลงร่างเป็นหุ่นตัวเล็กก่อนได้แล้วค่อยเอามารวมร่างเป็นตัวใหญ่ได้คือมันเป็นได้3โหมดคือโหมดแรกคือโหมดยานยนต์อย่างนี้แล้วก็เป็นหุ่นตัวเล็กแล้วก็เอามารวมเป็นตัวใหญ่แบบนี้อารมณ์คล้ายๆ Transformer เลยนะครับเจ๋งมาก ใครอยากดูคอมเมนต์นะฮะชื่อ VRV ROBO มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเค ก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการรีวิว DX RV ROBO จาก Carranger นะครับผม ถ้าใครถูกใจหุ่นเซนไตเก่าๆ อย่าลืมกดไลค์และแชร์พี่แมนกันด้วยนะครับ ใครอยากดูหุ่นเซนไตตัวไหน ลองคอมเมนต์ request กันมานะครับ ถ้าพี่แมนหาได้จะหามารีวิวให้นะครับ แต่บางตัวแพงมากก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> และหน้าพี่แมนบริเวณนี้นะครับท้ายคลิปก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe พี่แมนด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ